การที่เขาไปเปิดเนี่ยเพราะว่า Luckin เนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกับ Starbucks อย่างนิวยอร์กเองเป็นเมืองที่มีคนเอเชียอยู่มากพอสมควรนะครับแล้วก็การไปเปิดที่นิวยอร์กเนี่ยก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ location ของ Luckin นะครับทีนี้การไปเปิดล่าสุดเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เปิดแบบสเกลแบบหลายสาขามากณตอนนี้นะฮะแต่ผมเชื่อว่าเขาคงมีแผนที่จะเปิดเต็มที่เหมือนกันนะครับการที่เขาไปเปิดเนี่ยเพราะว่า
อือฮึ
Luckin เนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกับ Starbucks คือ Starbucks เวลาเปิดสาขาที่ผ่านมาในอเมริกาเองเขามองตัววางตัวเองเป็น third place เป็นเป็น
อา
third place เป็นบ้านหลังที่สองบ้านหลังที่สามอะไรเงี้ยเป็นที่ที่แบบ
ที่เราจะเห็นคนไปนั่งทำงานใน Starbucks กันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ นอกจากบ้านที่ทำงานแล้วก็ร้านกาแฟอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้น Starbucks ก็จะเปิดสาขาที่ใหญ่ เวลาเราไปอเมริกาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพบว่าเราจะไปร้านกาแฟเนี่ยเขาจะมีสารมีที่ใหญ่ที่นั่งมากมาย Specialty Coffee เองก็เช่นกัน แต่ว่า Luckin ที่เมืองจีนเนี่ยเขาไปได้โมเดลที่แตกต่างกัน Luckin เนี่ยสาขาแต่ละที่เนี่ยเขาเล็กการลงทุนเขาต่ำกว่า แต่เขาใช้ Data Driven นะครับใครไม่ทราบเนี่ยถ้าไปเมืองจีนกาแฟ
อ๋อ
Luckin เนี่ยเดินอยู่ดีๆ เราเข้าไปสั่งไปจ่ายเป็นเงินสดอย่างเงี้ยไม่ได้
ต้องสั่งจากมือถือเหรอครับ
ใช่ครับเขาไม่รับนะคือพูดง่ายต้องต้องอยู่ในแอปเขา
อ๋อเหรอนี่ผมเพิ่งรู้
อ่าใช่ครับ หรืออาจจะต้องไปสแกน คิว อาร์ code อะไรก็ตาม เพราะนั้นเขามี Data ร้อยเปอร์เซ็นต์.